วันนี้มาดูวิธีการฝากประวัติกับ STS แบบออนไลน์กันครับ เริ่มด้วยสแกน QR Code กดเปิดจะเข้ามาที่หน้านี้ กดปุ่ม Start พร้อมกับกรอกข้อมูลการสมัครได้เลยครับ เริ่มต้นด้วยตำแหน่งที่ต้องการสมัครงาน และข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งงาน ต่อด้วยข้อมูลส่วนตัวของผู้สมัครงาน ข้อมูลด้านการศึกษาซึ่ง STS เรารับสมัครตั้งแต่วุฒิการศึกษาป.6 ขึ้นไป ข้อมูลที่อยู่อาศัยในปัจจุบัน ข้อมูลการติดต่อที่สามารถติดต่อได้ ในส่วนนี้ผู้สมัครสามารถนัดวันกับเราได้เลยว่าสะดวกมาสัมภาษณ์งานกับเราวันไหน หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างครับ ฝากผู้ชมทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ